เรียนท่านประธานและท่านสมาชิกวุฒิสภานะคะ ดิฉันนางเบ็ญจมาศอภัยทอง กลุ่มสวจังหวัดพิจิตรค่ะ กลุ่มเก้าเป็น เอส เอ็ม อี นะคะ วันนี้ขอเวลาเกินบ้างนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของความเดือดร้อนของชาวนาที่เขาเสนอถึงรัฐบาลนะคะ การแก้ไขปัญหาของชาวนาไทยอย่างยั่งยืนจากปัญหาของชาวนาไทยที่ออกมา เรียกร้องรัฐบาลเรื่องราคาข้าวตกต่ำ รัฐบาลก็แก้ปัญหาไม่ตรงใจของชาวนาที่ออกมา เรียกร้องให้รัฐบาลอุ้มราคาข้าวที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท รัฐบาลก็ให้การสนับสนุนไร่ละ หนึ่งพัน ไม่เกิน สิบ ไร่ ทั้งรัฐบาลและชาวนาต่างก็แก้ปัญหาของตนเองไม่ตรงจุด รัฐบาลควรจะ ทำในเรื่องต่อไปนี้ หนึ่ง ไปดำเนินการการ จัดเก็บภาษีนำเข้าปุ๋ยเคมีและสารเคมีที่ยกเลิก การจัดเก็บมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในสมัยรัฐรัฐบาลของท่านนายกบรรหารศิลปราชา ได้มีการยกเลิกการเก็บภาษีนำเข้าปุ๋ยเคมี สารเคมีทางเกษตร โดยอ้างว่าจะได้ช่วยเกษตรกรลดต้นทุนในการผลิต หลังจากยกเลิกการเก็บภาษีปุ๋ยและสารเคมีแล้ว ราคาขึ้นตามกลไกของสังคมเช่น รัฐบาลปรับขึ้นค่าแรงงาน ปุ๋ยยาก็ขึ้น มีเหตุการขัดแย้งระหว่างประเทศ ปุ๋ยยาก็ขึ้นราคา ปัญหาน้ำมันดิบขึ้นราคา ปุ๋ย ยาก็ขึ้นราคา ขึ้นตลอดไม่มีลดราคา ส่งผลให้ต้นทุนของการผลิตของเกษตรกรสูงขึ้น จึงมีความจำเป็นต้องเก็บภาษีนำเข้าปุ๋ยและสารเคมี เพิ่มรายรับให้รัฐบาล ยังไม่มีรัฐบาลในยุคไหนที่ทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง เมื่อ จัดเก็บภาษีได้แล้วให้นำมาจัดตั้งเป็นกองทุนคล้าย กับที่รัฐบาลเก็บภาษีเหล้าบุหรี่ แล้วนำภาษีที่เก็บได้มาตั้งกองทุนสสส สำหรับรณรงค์เมาไม่ขับหรืองานเกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพทำคล้ายกันเก็บภาษีปุ๋ยทำคล้ายกัน เก็บภาษีปุ๋ยยาแล้วมาตั้งเป็นกองทุนสนับสนุนเกษตรกรแต่ตามแนวทางที่เสนอ สอง จัดเก็บภาษีแล้วแล้วมันนำมาตั้งกองทุนสำหรับช่วยเหลือเกษตรกรทุกกลุ่ม สองจุดหนึ่ง กองทุนสนับสนุนเกษตรกรที่ปลูกพืชบำรุงดิน หลังจากการเก็บเก็บเกี่ยวในอัตราไร่ละ สามพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ยกตัวอย่างในประเทศไต้หวัน รัฐบาลกำหนดให้เกษตรกรทำนาปีละ หนึ่งครั้งเท่านั้นให้ทำตามบริบทของพื้นที่ พื้นที่ปกติทำช่วงฤดูฝน พื้นที่รับน้ำหลังน้ำลด หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวแล้วเกษตรกรปลูกปอเทือง ถั่วเขียวในแปลงแล้วแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ รัฐบาลจ่ายค่าปรับปรุงดิน ค่ารักษาผืนดินในอัตราไร่ละ เจ็ดพัน บาท ถ้าปลูกดอกไม้หรือถั่วเหลือง ผิวดำมันเทศฟักทอง รัฐชดเชยให้อัตราไร่ละ สามพัน บาท การจัดเก็บแบบนี้จะส่งผลให้ปริมาณข้าวเปลือกเหมาะสมกับความต้องการของตลาด ทำให้ราคาของข้าวเปลือกสูงตามกลไกตลาด ปัญหาเรื่องราคาข้าวจะหายไป การที่ชาวนาจะอยู่รอดต้องลดต้นทุนการผลิตให้ต่ำสุด วิชยาลัยชาวนากดต้นทุนให้ต่ำโดยไม่พึ่งปุ๋ยเคมีและสารเคมีป้องกันศัตรูพืชแต่อย่างใด ต้นทุนที่ใช้ไม่เกินไร่ละ สามพัน บาท ทำค่าทำเทือก ค่าพันธุ์ข้าว ค่าเกี่ยว ค่าแรง ซึ่งปัจจุบันในจังหวัดพิจิตรมีแปลงตัวอย่างที่พื้นที่หมู่เก้า ตำบลไผ่ท่าโพ อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร จำนวน ยี่สิบแปด ไร่ที่ทำนากันแบบคาร์บอนต่ำ สองจุดสอง กองทุนสนับสนุนการทำนาแบบคาร์บอนต่ำ โดยการจัดอบรมให้ความรู้เกษตรกรทำนาแบบคาร์บอนต่ำทั้งระบบ เช่นการลดการเผาฟางด้วยจุลินทรีย์จากจาวปลวก เทคนิคการทำนาแบบต้นทุนต่ำใช้น้ำน้อย ในประเทศที่เจริญทางเทคโนโลยี เช่นไต้หวันญี่ปุ่น ประเทศเหล่านี้เขาให้นักวิชาการลงมาให้ความรู้เกษตรกรในการจัดการฟางข้าวด้วยการปั่นสดและใช้จุลินทรีย์ย่อยสลาย การจัดการน้ำในแปลงนาโดยให้ขังน้ำในช่วง สี่สิบห้า วันแรกหลังจากปักดำหรือหว่านน้ำตม ต่อจากนั้นเขาก็ใช้วิธีให้น้ำแบบราดให้ดินชื้นไม่ให้น้ำขังในแปลงนา ทำแบบนี้ข้าวในนาจะหยั่งรากลึกและแตกกอมาก เขาปล่อยให้ดินแห้งจนแตกระแหงต่อจากนั้นจึงนำเข้ามาเติมแปลง นำน้ำเข้ามาเติมแปลงพร้อมกับฮอร์โมนปลาหรือปุ๋ยสกัดจากมูลสัตว์
ท่านเบญจมาศ
เติมลงในแปลงให้ดินชื้น
ท่านเบญจมาศ
ขอนิดเดียวค่ะจะจบแล้วค่ะ ทำแบบนี้สลับกันไปจนเก็บเกี่ยวผลผลิต วิธีการนี้จะทำให้ผลผลิตข้าวมีคุณภาพสูง สองจุดสาม ให้กรมการข้าวพัฒนาสายพันธุ์ข้าวทุกชนิด ข้าวหอมนาปี ข้าวหอมนาปัง ข้าวเจ้าแข็งข้าวสี ให้มีผลผลิตสูงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลต่อไร่ ให้เหมาะสมกับการทำนาแบบคาร์บอนต่ำ สารเคมี ให้ให้ไปให้เงินนักปรับปรุงพันธุ์ข้าวเป็นค่าแรงพิเศษสนับสนุนปุ๋ยยาเคมีให้นำไปฝึก ให้พันธุ์ข้าวที่นักปรับปรุงพันธุ์ข้าวสายพันธุ์ให้เหมาะสมกับปุ๋ยยาเคมียี่ห้อของตนเองทำให้สินค้าของกลุ่มของตนขายดีส่งผลให้พันธุ์ข้าวที่ เกษตรกรนำมาปลูกไม่ตอบสนองกับระบบและทำนาแบบคาร์บอนต่ำค่ะอีกนิดเดียวค่ะ
ท่านสรุปได้หรือยังครับ ท่านน่าจะ
สาม ให้รัฐบาลพอดีเขา
ดูเวลานะครับท่านเบญจมาศครับกรุณาสรุปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ สามให้รัฐบาลประกาศสนับสนุนเกษตรกรทำนาแบบคาร์บอนต่ำเผยแพร่ไปทั่วโลกเหมือนประเทศเวียดนามที่ส่งผลให้ราคาข้าวและขายข้าวได้ราคาสูงกว่าไทยและขายได้ในปริมาณมากกว่าเมืองไทยทั้งที่ราคาข้าวเวียดนามเสนอขายสูงกว่าประเทศไทยดังนั้นการทำนาคาร์บอนต่ำจึงมีความสำคัญต่อวงการข้าวโลกมากที่สุดประเทศเวียดนามประกาศว่า เขาส่งเสริมให้ชาวนาทำนาคาร์บอนต่ำทำให้ตลาดโลกมีความต้องการสูงมีช่องทางการจำหน่ายมากกว่าประเทศไทย และก็ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ช่วยชาวนาได้เพราะว่าดิฉันมาเป็นสวมาจากจังหวัดพิจิตรนะคะก็นำเสนอที่ชาวนาเขาต้องการนะคะแล้วก็ก็ขอบคุณขอบคุณที่ ได้มีโอกาสนำเสนอปัญหาของชาวนาค่ะสวัสดีค่ะ